ท่านสื่อในภาษาของเมียนมาของเราให้กับลูกๆที่อยู่ในประเทศไทยนะ
เรา มี
ค่ะ
คะ ส่วนหนึ่งและก็ลูกๆที่อยู่ในประเทศพม่า ได้เข้าใจถึงการร่วมมือกับองค์กร APLITA Association อย่างเป็นเป็นทางการในเวทีโลกด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ โอเค ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။အခုကျမနော်နန်းဝင်းနွယ်ဟိုမြန်မာပြည်ကနန်းဒုခမေကုမ္ပဏီလီမိတက်နဲ့ပေါ့နော်အခုဒီနန်းဒုခမေကုမ္ပဏီလီမိတက်ကနေပြီးတော့လာပြီးတော့ဒီအဒီတာကုမ္ပဏီကနေပြီးတော့ဟိုဖတ်နုပေါ့ဖတ်နုကုမ္ပဏီလုပ်ပြီးတော့ဒီအလုပ်သမားတွေကျမတို့ဒီနိုင်ငံခြားကိုပေါ့နော်ဟိုဘယ်လိုမျိုးပြောမလဲသင်္ဘောသားတို့အနက်စမားတို့ဒီဟိုတယ်ဝန်ဆောင်မှုတို့ပေါ့ဒီလုပ်ငန်းစဉ်တွေအကုန်လုံးကိုလာပြီးတော့စိတ်ဝင်စားလို့ရှိရင်ဒီ YouTube ထဲမှာအကုန်လုံးဟိုဘယ်လိုမျိုးပြောမလဲစိတ်ဝင်စားလို့ရှိရင်ဟိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့ပေါ့နော်ဆက်သွယ်နိုင်ပါတယ်ပေါ့ နော်
Very good.
ဆက်သွယ်နိုင်ပါတယ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းဟိုသင်တန်းကနေအစပေါ့နော်အကုန်လုံးကိုညီမတို့ကကုမ္ပဏီကနေပြီးတော့စစရတာဝန်ယူပြီးတော့စူးဆောင်ပြီးတော့ဟိုလမ်းပြပြီးတော့အကုန်လုံးအတွက်ကိုပေါ့ကူညီဆောင်ရွက်ပေးပါတယ်လို့အဲ့ဒါကိုဟိုပြောချင်တာပေါ့နော်အကုန်လုံးအတွက်စိတ်ဝင်စားလို့ရှိရင်ဆက်သွယ်လာပေးပါလို့အဲ့ဒါဒီဟုတ်ဒီနန်းဒုခမေကုမ္ပဏီနဲ့ဒီဟိုထိုင်းဘက်ကဒီတာကနေပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့အကုန်လုံးအတွက်ကိုဟိုစားပေါ်အကြောင်းကြားပြီးတော့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။
Very good ตบมือให้ท่านด้วยค่ะ และท้ายที่สุดของสกู๊ปพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าทางผู้บริหารของประเทศเมียนมาท่านอาตูคะ เนื่องจากว่าท่านมีของขวัญพิเศษมาฝากสมาคม APLITA ของเรา อยากจะกราบเรียนเชิญท่านประธาน chairman ของ APLITA Association นะคะ เพื่อที่จะมารับของฝากพิเศษนะคะ จากเมียนมาของเรา ซึ่งท่านเป็นผู้นำที่ขออนุญาตประชาชนนะคะ เป็นภาพวัฒนธรรมที่สวยงามมาก แล้วก็เป็นอะไรที่อ่อนช้อยที่สุดนะคะ และแค่แค่แรกเจอนะคะ นายกยังชอบนะคะ อยากจะให้ตัวแทนคุณอาตูคะ อยากจะให้กราบเรียนเชิญท่านประธานกรภพกรองจักรภพนะคะ ท่านเป็นประธานของสมาคม APLITA ของเรา และก็เป็นทั้งผู้เขียนยุทธศาสตร์โครงการต่างๆ ออกสู่ตลาดโลกนะคะ และก็สำคัญที่สุดคือสิ่งนี้เป็น first impression ที่เราได้เจอผู้นำของเมียนมา แต่เราก็มีความสุขเหลือเกินนะคะ กับการที่ได้ของขวัญอันมีค่าชิ้นนี้ และสมาคมจะรักษาไว้ให้สวยงามต่อไปค่ะ อยากให้คุณอาตู และก็ให้ท่านอวยพรท่านประธาน chairman ของ APLITA Association yes
Yeah.
ค่ะ Yes yes
Yeah.
ค่ะอ่าท่านอาตูให้ท่านอวยพรท่านประธานด้วยค่ะ
อ่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและอายุยืนยาวนานนะครับท่าน
ครับ
ค่ะ
<coughs> ขอบคุณมากนะ
ขอขอเชิญท่านประธานนิดนึงค่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับมิตรภาพนะ มิตรภาพที่ สะท้อนผ่านภาพนะแสดงถึง ความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะและ ความต่อเนื่อง นะ ยาวนานความเจริญรุ่งเรืองนะ ขอให้ เรา สมาคมการค้าการจัดการ โลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนะ ซึ่งหมายถึงเราทุกคน เพราะว่าสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่ สมาคมจะเป็น มรดกทางสังคมและมรดกทางวัฒนธรรม ของมนุษยชาตินะเราร่วมกันในวันนี้ เพื่อสร้างโลก ที่สันติสุขให้เกิดขึ้นนะ ขอให้การร่วมมือของเรา มีแต่ความสำเร็จความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป นะขอบคุณมาก
ตบมือขอบคุณท่านด้วยค่ะ Thank you very much และนี่คือสกู๊ปพิเศษและการขอบคุณจากผู้นำของเมียนมาที่เข้ามาเยือนของสมาคม APLITA Association ค่ะ ดิฉันนางสาวอธิพิษกิจพรจิรพักษ์พร้อมกับผู้บริหารจากเมียนมานะคะ ทั้ง สาม ท่านท่านบินตรงมาจากเมียนมานะคะ เรานะคะสี่คนรวมถึงท่านประธานกรภพครองจักรภพนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณกับการติดตามกับสมาคม APLITA ของเรา และการทำกิจกรรมทั้งในและต่างประเทศติดตามต่อไปนะคะ ดูว่าทุกคนจะมีส่วนร่วมกับเรามากน้อยแค่ไหนค่ะ ขอบคุณประชาชนทุกท่านที่ติดตามวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Thank you very much.
Thank you, thank you,
Thank you ค่ะ
thank you.
Thank you ค่ะค่ะ
ဦးအောင်မြင့်လို့ခေါ်တယ်။
อ่ะ